อันนี้เป็น
Protect the citizens of Piltover, and I will see that through.
Golden Go Go Subscription ใช่ไหม ได้เงินทุกๆด่าน เฮ้ย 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 เราจะ Conqueror สี่ไวหรือเปล่าครับ เฮ้ย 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 เออ อ่า fun fact จาก Conqueror นะครับ unit ที่ไม่ใช่ Conqueror เวลา last shot อ่ะ ก็ได้แต้ม Conqueror เหมือนกันนะ แต่ว่าแต้ม Conqueror มันจะเพิ่มไวก็ต่อเมื่อคุณเปิด Conqueror เยอะๆ เปิด สอง จะได้แค่ หนึ่ง เห็นไหมครับ หนึ่ง stack ต่อการโค่น เปิด สี่ ได้ สาม เปิด หก ได้ หก เปิด เก้า ได้ ยี่สิบ ก็คือการเปิด Conqueror เยอะจะช่วยเรื่องเก็บ stack ไวกับเรื่อง damage ของ Conqueror ไม่เอาเคลียร์ไมล์อะอะไรที่ได้เป็น econ อะเอ้ยนี่ไงไอ้อันใหม่อะคนดู ทุกๆ สิบ วินาที ถ้าถ้าเกิด dummy รอดได้ตังบาทหนึ่ง แต่ผมว่าซ้ายนี่มันใช้ง่ายกว่าซ้ายดีกว่า มีแคลินให้ตังมา
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เอ่อ เราไป Conqueror Reroll ได้นะ Trade Sector E-Post Snipe อ๋อ dummy ตีได้เหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรวะทำไมชื่อมันชื่อมันแปลกๆวะ Tower ผมไปดูใหม่ดิ Tower Defense คืออะไรอ๋อสุดละ dummy ตีได้อ่ะถูกแล้ว dummy ตีไกลที่เล่นไปเมื่อวานเก่งดิ มันต้องเล่นกับอะไรวะ Conqueror Reroll มันต้องสามดาวเยอะๆอะ นี่ลงวายไปลงไวโอเลตไปก่อนปะเพราะไวโอเลตได้พิทไฟเตอร์ อ่ามอร์กาน่ามอร์กาน่าไม่ไม่น่าได้เล่นในนี้ ไม่เล่นไม่เล่น ไอเนี่ยเล่นได้ซิงค์อะครับ ซิงค์ไปคู่กับ Rell ถ้าอยากได้ถึก ผมว่าผมเล่นซิงค์กับ Rell ดีกว่าวะ ขายไวโอเลตดีกว่า dummy ตีไกลได้ เอ็ม เอ็ม ไหนดูสุด ไม่รู้ครับเล่นไปรอบเดียวผมจะรู้ไหมก็ sniper อะเพราะว่ามันมันจะได้เล่นกับ sniper ง่ายไง ถ้าให้คิดแบบไวๆอะ sniper ดีสุด เพราะว่า trait sniper ความสามารถคือยิ่งยิ่งยิงไกลระหว่างเฮกก็จะยิ่งเจ็บขึ้น ขนาดไม่ใช่ sniper เมื่อวานผมเล่นนะเป็นอะไรว่าเลเบลยังแรงเลย นี่น่าจะแพ้ใช่ไหม ถ้า dummy ใส่ของน่าจะฮากว่านี้ dummy ใส่ของได้น่าจะเก่งไปผมว่า เอาไม่ ถ้า dummy ใส่ item ได้เขาน่าจะดันดันลงมาหน่อยหนึ่งไม่ให้มันเก่งเกิน อ่าเรียวหน้าผมว่าผมขายเอาตังค์เนาะคุ้มกว่าช่วงทางล่าง เหนื่อยวะ ไม่มีใครห้ามเลยเหรอเล่นตาเฟียมเมเรียครับโหดเฟียมเมเรียได้ยังไงแล้ว open ทำไมเนี่ย
Blood everywhere I go.
คนดูนี่มันเคาน์เตอร์ผมปะเนี่ยผมอยากได้ตัวละครตัวหนึ่งเขาเขา เขา เคาน์เตอร์ผมปะเนี่ยฮัลโหลแล้วสติกูแพ้แพ้กูชนะไอ้สัตว์สเปนบอกเหนื่อยนะครับ อันนี้แบทแมนหรือเปล่าครับพี่ไม่ครับกากอยเหรอไม่รู้จะใส่ให้ใคร คุณซูอยู่ไหนครับคุณซู ซูเดเว่น ได้แล้วไม่ได้ค่าเราได้แต้มไหมไม่ได้ครับต้องได้ค่าเท่านั้นครับก็มันก็เขียนชัดเจนอะ Conqueror จะได้รับ stack Conquest ในทุกๆครั้งที่โค่นล้มศัตรูเออมันคือการสังหาร unit อะหนึ่งตัวหนึ่งแต้มอะแล้วเมื่อไหร่ ผมจะได้เร็ว ไอ้เหี้ยรอบที่มีดาเลียสไวเดเว่นไวเร็วไวกูไม่มีสเวนรอบนี้กูมีสเวนไวกูไม่มีเร็ว stack มันช้านะ Conqueror สี่แม่ง stack แม่งไวปกติค่าหนึ่งตัวได้หนึ่ง stack Conqueror สี่หนึ่งตัวสาม stack stack อย่างไวเลยเร็วไม่มีครับช้าไปก่อน
It's nearly time.
ลอง comp ไหนไปแล้วบ้างก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยครับอันนี้มันไม่เร็วเลยน้องโดน family ต่อย แต่เราได้ห้าสิบบาทแล้วขาดตัวใดตัวหนึ่งเกมไม่เป็น เอ้ยเฮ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 ้ยมันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ผมเอาสเวนมายืนหลังเลยนะจะได้ damage เพิ่ม ยืนหน้ามันก็แทงอีกอะมีแทงสองตัวแล้ว ต้องให้มินหนึ่งจะมา มีคนเล่น Conqueror ไหมเอ่ยคนนี้เหรอ ไม่รู้เลยผม Conqueror Reroll ว่ามาเล่นประทับใจ comp ไหนสุดไม่มีอะเฉยๆหมดอะมันก็สนุกหมดอะไม่มีเลยน่าประทับใจประทับใจคืออะไรอะ ผมเล่นทุกเซตผมก็ไม่มี comp ไหนประทับใจนะ <laughs> แต่คำถามนี้ดีนะพอพอไปมองลองมองย้อนกลับอะผมก็ไม่เห็นมี comp ไหนที่ผมแบบประทับใจมันก็มันก็เล่นได้ทุก comp อะไรเงี้ยเออมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออฉันจะต้องนั่งเล่นอันนี้ทุกเกมทุกเกมทุกเกมอะไรเงี้ย <laughs> comp เฮลิสยืนหลัง จริงจริง ได้เวลา rolling เราแล้วนะครับผม
We do not die this day.
Rolling today ผมต้อง อะไรเยอะๆอะ Sentinel เยอะๆหรอ จริง Sentinel สองก็พอแล้วมั้งแฟ้มมีอะไรนี่ตัวอะไรตัวอะไรลอยมา ตัวที่มึงลอยมามึง เอฟเฟกต์ขึ้นไวๆหน่อยได้ปะไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์กูจะได้ขายแล้วกูจะได้ทำอย่างอื่นไอ้เกมมันไหวปะน้องผมถามจริง อันนี้เกมไหวไหมครับเริ่ม
This may hurt.
ผมถามจริงๆว่าเกมไหวไหมครับเริ่ม
Unmatched power. Something need killing?
เอ อจริงผมอยากได้ซิงค์มากกว่าผมชอบซิงค์ปลาขวดให้เพื่อน <laughs> อันนี้หนึ่งใช่ไหมสองสามสี่ Conqueror หกเติม จี พี กับบาลาดครับได้สี่ trade แล้วเอา trade ไปทำอะไรครับ เราอยาก trade เยอะไปทำอะไรครับ ก็คือเปิด จี พี ได้ได้ Pit Fighter ลงวลาดได้ Watcher แล้วก็ได้ Sorcerer กับสเวนด้วยเงี้ย คือมันเล่นอะไรก็ได้อะน้อง สุดท้ายแล้วอะไอ้เหี้ย อยู่ที่ว่ามึงสามดาวตัวอะไร มึงฮิตตัวอะไรแค่นั้นเอง TFT มีสูตรตายตัวเหรอ อ๋อมีมีลืมลืมลืม ลืมลืม TFT มีสูตรตายตัวนะครับ ผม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 หมิ่นเอง สูตรตายตัวก็คืออยู่ในเว็บนะครับ นั่นคือสูตรตายตัวทั้งหมด เราไม่ต้องเฟกตัวละครทั้งนั้น นั่นก็สูตรตายตัว โทษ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 ลืมไปลืมไป ได้สเต็ปมาซาเบตบินไม่เอาอะอยากได้ combat อะซ้ายได้ใช่ไหมวิดีโอของคุณได้รับความทนทาน สิบเปอร์เซ็นต์ของที่มีโลกป้องกัน ผมว่า เอ้ยอะไรอะ ได้รับ อ๋อ ไอ ของของไอเนี่ย ของฟอร์มสวัปเปอร์ไม่เอา ไม่เอาครับ คือที่ผมอยากได้ซิงค์เพราะว่าซิงค์มันมันโยนขวด Attack Speed ให้เพื่อนนะ ก็ให้มันโยนให้เดเวนนะ เอ้าไอ้เชี่ยแม่งโยนให้ดาเลียได้สัสดาเลียได้เมจเยอะกว่า เอาว่าเดเวนมีแค่กุนซูโง่ๆ เมจไม่แรง อันนี้นี่นี่ได้ละได้ละวุ่นวุ่นวุ่นบูทบูท บูทความเร็วโจมตี มาจังเลยว่า จี พี เนี่ย เฮ้ยได้ซิงค์มา คันมาสองดาวไม่ได้เล่น
I found my hate in the fire.
ไม่เล่นน่ะ ไม่เล่นก็คือไม่เล่นบร
This is for everyone I've lost.
แต่เทรดมันเยอะจริงนะที่คนดูบอกเติมวาลาดกับเติม จี พี อ่ะก็คือ จี พี จะได้ฟอร์มสวอป ได้พิทไฟเตอร์ วาลาดได้วอชเชอร์ได้ซอซูเลอร์แต่ผมจะไปเซนติเนลสี่เรารู้ไหมครับมีออกเมนแบกกี่ตัวแปดตัวเหมือนเดิมครับมีแปดตัวเหมือนเดิมสามบาทมีมีตัวเดียวสองบาทมีสองตัวนอกนั้นหนึ่งบาทหมดเลย อืมอืมตีมัน ตีมันตีมันตีมัน เลิกสูตรเว็บหันมาสูตรชิมเมอร์ครับ นั่นไหนไอเทมเดเวนผมมา ขอไอเทมหน่อยดาบอยากได้ความแรง ฉันไม่มีความแรงเลยฉันต้องหยิบหมัดไป อ่ายังไม่ใส่การ์ดเบรกนะรอเวฟฮูปก่อนเผื่อได้ ไอ อี หรือไม่ก็จบก็ เฮ้ยตัวละครวาร์ปไปไหนวะ
Something need killing?
ไอเรเลียขาดสามเนาะซิงค์ไปไหนหมดวะ <laughs> ผมไม่เห็นซิงค์เลยเดเวนขาดสองดาเลสขาดสอง ผมจะสามดาวกี่ตัวปะเนี่ยหนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าไอเรเลียสามน่าจะไม่ต้องหาซิงค์ละ ก็เอาเรเลียเป็นแท้งแทนแท้งในในเซนติเนลแทน ตีมันเดเวนมันเป็นแค่ดัมมี่มันจะสู้อะไรเราได้ อืมอืมอืม อุ้ยเอเรียอีกตัว คอกิ อ๋อเฮ้ยผมฆ่าคอกิตัวแรกได้ยังไงครับเนี่ย
We do not die this day!
What เดรเวนอีกตัวขายนี่
Something need killing?
ซิงสเวน
A conquered nation is a loyal
คอกิตายตัวแรกได้ยังไง อืมนี้
Scurry,
โอเค
weakling.
ได้เดรเวนสามนะครับ ไอเรเลียขาดหนึ่งดาเลียสขาดหนึ่งขาดอย่างกันหนึ่ง Conqueror มันให้แค่ เอ ดี เอ พี เนาะเร็ว เอ พี ได้อะไรอะ เร็วคือก็คือจะจิ้มแรงเฉยๆ ผมเอาของแท้งไปเปลี่ยนไปให้ไอเรเลียนะ ถ้าไอเรเลียสามมันถึกกว่าอยู่แล้ว
Friends just get in the way.
จริงๆเร็วสามเราก็ถึกจัดเลยนะเนี่ยล็อกเดี๋ยวล็อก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 เดเวนลงล่าง
Play.
ในเวลา เอลิทลา
Wonderful.
วันดาฟู ไม่เจอเดี๋ยวขึ้นเวลนะหนึ่งบาทผม สามดาวสองตัวแล้ว ซิงกลับมาแล้ว
This may
นีโน่
We are at war.
แข็ง ขอของ damage นะครับของ damage มีจอกเกาะ
Forget it.
กับอะไรอ่ะ เห็นแค่จอกเกาะอันเดียวอะ ตังมาเพิ่ม อันนี้ลงวาลาดไปก่อนปะ เพราะว่าเรายัง Sentinel สี่ไม่ได้ ฮันก็ขึ้นเวลปะ
A conquered nation.
มันก็ขึ้นเวลไปเติม จี พี ก็ได้อะเพราะตอนแรกกะสามดาวเยอะๆ Sentinel เล่นแค่สองพอเอ่อผมมีอะไรให้เดเวนอีกอะไม่ไม่ไม่มีแล้วใช่ไม่มีแล้ว item tank ทำอะไรได้ครับโฮวอล นี่ตัดฮิวแล้วกัน อืม โฮวอลโอเคใส่ไปเลยเพราะเราอยากชนะอุ้ยเจอ Family Family วี เอส Conqueror อืมอืมอืม เทียบตีไม่เข้าเลย <laughs> โอ้ย เดเวนสองกุนซูเอามาทำอะไรสองกุนซูฮัลโหลตีเร็วไปไหนครับเร็วไปไหนครับเกม ได้รับ red buff blue buff ไม่เอาวะเพราะว่า เรามีโมเรโลแล้วอะ
Sacrifices must be made.
ได้ดาเลียสมาเอาได้ตายตัวแรก นี่โอ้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  แม้ว่าจะ nerf มาแล้วนะครับอันนี้แต่
Rally to me.
ผมไม่ได้จะสนอยู่แล้ว นี่แหละผมไปเสร็จมันไปเซนสี่ได้อะเวลหน้า เนี่ยลงนี่ ก็เซนอีกตัวหนึ่ง หรือหรือเราต้องเร็วสามดาวด้วยวะ
This may hurt.
ผมอยากเร็วสามดาวอะ มัน มันไกลจัง เดเลียสทำอะไรได้บ้างถ้าเกิดเป็นตัวแท้งเนี่ย เดเลียสใส่แท้งคุ้มไหมไม่คุ้มเพราะว่าเป็น damage เอ ดี แล้วก็ heal จาก เอ พี คุ้มเบย ตีมันเลย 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 ตีเร็วเพื่อควงขวานบ่อยๆครับ เออสวย Remember why we fight เร็วขาดสองครับผมจะ dupe เร็วเพราะคุณ dupe เร็วปะ เอ้ยมันมันมี anomaly ทำสี่ดาวอะเราต้องทำไหม แต่เรื่องเสียตังค์ไอ้เหี้ยไม่ชอบเลย เราต้องทำปะ เดี๋ยวเรื่องเสียตังค์ไอ้เหี้ย ผม dupe ช้าครับ เรา dupe เร็วหรือเรา dupe ช้า เราต้อง dupe เร็วดิน้องขาดสอง dupe ปุ๊บสามดาวแล้วเดลก็แทงขโมยเกาะต้านทานเวทแทงขโมยเกาะต้านทานเวทไปเรื่อยๆเรามีเดเว่นเป็น เอ ดี เรามีสเวนเป็น เอ พี เคยหมุนสี่ดาวสามสิบบาทนั่นหนาไอ้เหี้ยเราต้องทำจริงๆเหรอผมไม่ทำอ่ะเหี้ยอะไรล่ะของเดเว่นเราไม่มี item แล้วเนาะอยากได้ของเดเว่นอีกอะดาบดาบ ไอ อี เอ่อการ์ดเบรก something ใจแอนสเลทำไมมันมีแต่ธนูวะเหี้ยไม่ได้เด้อ อ่าล็อตก็ได้ล็อตถ้าถ้าล็อตมันจะกลายเป็นของสเวนนะไม่ทำมันไม่ฮานะครับ เอาจะเอาฮาถึงไหนอะ มัน ฮาอะไรกันขนาดนั้นนะ เรา ฮาอะไรกันเยอะแยะครับ ฮากันเยอะเกินไปหรือเปล่า
A conquered nation
จะเราไว้แค่สามดาวทุกตัว
is a loyal one.
ปะ เอาจริงแล้วอะผมว่าเราก็แค่สามดาวทุกตัวสามดาวแบบเบิ่มๆสเวนไปด้วยหมอนี่เล่นอะไร หมอนี่เล่น Dominator Silgo เอ้ยเขา trade Tracker มานี่ว่ะเอลิสรับจบว่ะเอลิสเป็น Family เป็น Dominator เป็น Experiment แมงมุมในห้องทดลองนะครับเป็นทุกอย่าง Everything จริงกระเบลสู่สิบแปดดาวหรือเปล่าครับนี่สิบแปดดาวอะไรวะ โยกเมนนี้แม่งขี้โกงเกินนะคนดู skill คี เจาะเกาะเจาะเวทบายบายแล้วเราก็มาเลยทีเดียวใช่ปะ ได้ซิงมาได้ลูกแก้วเพิ่ม มีตีทิ้งด้วยวะ อ่าเริ่มการต่อสู้ได้รับเกาะต้านทานเวทโดยโบนัสนี้จะลดลงได้รับ item สองชิ้นที่เหมาะกับแชมเปี้ยนเอ้ย สบายสบาย สบายสบายครับ ใครจะทำก็ทำนะครับสี่ดาวเอ้ยไม่ใช่สี่ดาวเออใช่สี่ดาว ถูกแล้ว
Sacrifices must be made.
ใครจะทำก็ทำที่นี่ไม่ทำกันแบบนั้นนะครับเอาจริงผมเอาจอกกอออกได้ใช่ไหมตอนนี้การโจมตีใน skill ของสามารถ critical ตอนนี้การโจมตี critical จะฉีกกระชากและสะบั้นเป้าหมายอ๋อมันต้องติดคีถึงจะฉีกกระชากกับสะบั้นเป้าหมายเอาจริงผมตีไอ้นี่ทิ้งได้เลยนะเนี่ย ตีจอกกอเนี่ยถ้าแบบเอาแบบใส่อยากใส่ได้เยอะๆอีโวที่ดีที่สุดให้ item ตรงดีผมชอบอีโวนี้นะ มันก็คือให้ item สองชิ้นเลยอะแบบเลยครับ ไปสเวนมีเร่ง mana จาก Adaptive Helm Scaling จาก Angel Staff แล้วก็มีตัด heal จากโมเรโล แล้วก็ skill ติด critical ได้จาก Piercing Lotus เฮ้ยเงี้ยผมเกลียด Family <laughs> สามดาวกี่ตัววะ หนึ่งสองสามสามดาวสี่ตัว รอรอกูสามดาวเยอะๆบ้างรอก่อนรอก่อนผมชอบได้ที่ได้ item แบบ Emblem Emblem ผมก็ชอบ แต่ Emblem มันสุ่มห้าสิบห้าสิบไปเลย อันนี้เราได้ จี พี มาแล้ว อ่ะ อืม อันนี้ก็คุ้มแล้วปะเนี่ย ได้สี่ trait ตามที่น้องๆอยากได้ trait เบิ่มๆได้ Pit Fighter ได้ Form Swapper damage amp แรงขึ้นอีก ต้อง roll อีกอะ ผมว่า dupe ผมต้องเก็บไว้ใช้กับสเวน แล้วเร็วต้องสองดาวเอ้ยเร็วต้องสามดาวเอง อันนี้ได้ dupe มาอีกอัน
We are at war. Do not.
เร็ว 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 เร็วกูโลหาอะไรอะเร็ว
A conquered nation
เร็ว
is a loyal one.
ใครก็ได้ช่วยตอบผมดีว่าผมโลหาอะไรอยู่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หาสเว ไอ้เหี้ยเร็วไปไหน เร็วตัวละครสองบาทไปไหนหมดสเวผมจะสามแล้วเนี่ย ไม่รู้ผม Conqueror Reroll ผมยังเลเวลเจ็ดอยู่เลยผมเป็น Conqueror Reroll พี่ลองบอกช้าครับเผื่อจะมาเร็ว ช้าช้าอย่างเงี้ย ช้าหน่อยเฮ้ยตัวได้อะไร ได้ห้าบาทสองตัวอุ้ยได้สเวน เร็ว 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 เร็วเร็ว เร็วเมื่อกี้เลยปะเร็ว เร็ว คือผมอยากได้เร็วหนึ่งตัวแล้วผมจะได้ dupe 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 จบจบหรือไม่ก็สเวนสามดาวแล้วผมจะได้สอง dupe ที่เร็วไอ้เหี้ย คือตอนนั้นมีมีสองภาพครับเร็วหนึ่งตัวหรือไม่ก็สเวนหนึ่งตัวผมจะได้ใช้ dupe ให้เป็นประโยชน์ ฮัลโหล ฮัลโหลเกม ฮัลโหล มันมีอะไรผิดพลาดครับ อัพเวลอัพเวลไปทำไมอ่ะเราต้องการเร็วสามดาวครับ อัพอัพทำเหี้ยอะไรครับ เอาดีๆน้อง comp มันเป็นคือ comp reroll ผมเล่นอะไรผิด อันนี้กูเล่นอะไรผิดดวงกูเนี่ยที่ผิดไอสัตว์ เออ
Friends just get in the way.
ไอ้เหี้ย
Sacrifices must be made.
แม่งก็แค่นั้นแน่มันยากมากมั้งไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมันยากมากมั้งฮัลโหลเกมแม่งกว่าจะได้แล้วมึงนะผมขอ ใส่นี้ใส่อันนี้
My quest beckons.
แล้วก็ตีสองอันนี้ทิ้ง ได้ไททันโอ้ไม่ได้ไม่ได้ของ damage เลยอะนี่ก็ได้ เพราะมันเจาะเกาะได้อยู่แล้วผมเลยไม่อยากใส่เจาะเกาะ มาทีมาเยอะเลย ไม่ roll แล้วเรา roll แค่นี้คุ้มแล้ว roll หาอะไรอีกอะ เมื่อไหร่ผมจะสู้บอร์ดนี้ได้ เมื่อไหร่เราจะสู้แฟมิลี่รวยหัวเคอร์ได้ครับ Family Ambusher สี่เนี่ยพาวเดอร์สี่ดาวก็เขาเขาสี่ดาวจากอะไรอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นมี anomaly เลยสี่ดาวได้ไงวะ ในของเดเว่นแรงๆ ตีกระจายปะ ตีกระจายเดเว่นเขาสี่ดาวได้ไงวะอ๋อนี่ไงได้ unit เรื่อยๆ Welcome to the playground อ่ะเป็นอันนี้เป็นอันนี้ Augment สอง มันไม่ใช่ anomaly อันนี้เราอยากเติมอะไรอะเติมคอกิเหรอ เติมคอกิก็ได้แค่ scrap ไม่ได้อะไร มันเหลือขึ้นเวลอะเหลือไปเล่นคองหกอะ ทำไมสเวนสามดาวเก่งแค่นี้เองวะสเวนสามดาว Conqueror สี่ได้แค่นี้เองเหรอ ผมว่าหมอ จี พี ยืนหลังเลย damage ไม่พอปะ อะไรอะบุยเซอร์บุยเซอร์ experiment บุยเซอร์หกด้วยนะครับ เร็วดูดเกาะกับต้านทานเวทศัตรูมา ดูดมาเออจิ้มแล้วก็ดูดมา เออตัวหน้าตายหมดแล้วตัวหน้าตายหมดแล้ว เออ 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 top four ปะเนี่ยอย่างเงี้ย เออ
Seems to be blood everywhere I go.
top four น้อง แรกที ทีแรกที
Found my
เราได้ reroll ละ reroll Conqueror Reroll Conqueror let's go ได้คลิป นะมาได้คลิป เจอกับอะไร Sentinel จัง ไอ้แล้วที่หนึ่งใครสู้มันได้วะคนดูไอ้แฟมิรวยอะ ผมเฟียเมียเลียแล้วผมชนะด้วยนะเนี่ยเนี่ย อืมอีกาจิกล้มหมด แล้วใครชนะแฟเมียเลีย
Far from done killing.
ใครชนะแฟเมียเลียครับ ช่วยช่วยตอบผมทีว่า ใครชนะแฟมเมียเลยแม่งแรงชิบหายพาวเดอร์เนี่ย สี่ดาวด้วยเขาสี่ดาวจากอันนี้นะ Welcome to the Playground เหมือนเขากำลังทำ Violet สี่ดาว ก็คือปล่อยตัวละครไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกินควบคุมครับ นี่ Family มันเกินควบคุมน้อง
A draining exercise.
ไวเลสสี่ดาวปะน่ะ อ๋อยังยัง เขาเลเวลสิบไปแล้ว เอ่อไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ เลียสไป comp Reroll ขึ้นเลเวลสิบ ตัดกลับมาที่ผมที่ comp Reroll ผมค้างอยู่เลเวลเจ็ด ไอ้เหี้ย Reroll แบบใดวะ เนี่ยผมจบที่เลเวลแปดด่านหกหนึ่งไอ้ฝั่งนู้นก็ Reroll เหมือนกันแต่แต่ว่าจบเลเวลสิบได้ The fuck อืออืออือเฮ้ย เราโดนพลังแห่งครอบครัวโต อี มันต้องเราต้องพอกตัวอะไรนะเอมบัสซ่า เอมบัสซ่ากับมอร์เดไคเซอร์ใน role เดียวกัน มีเอมบัสซ่า
Respect the Madonnas.
มอร์เดไคเซอร์ มอร์เดไคเซอร์ มอร์เดไคเซอร์มอร์เดไคเซอร์มอร์เดไคเซอร์ ใครวะเนี่ย ไม่มีสักเซอร์ไม่มีสักใคร มอร์เดไคเซอร์ไม่เจอกี้ผม dupe ผิดผมต้อง dupe จี พี มาขาย จีครับ จี จี โอ้โหแล้ว <laughs> จิงจิงก็อยู่ในครอบครัวของ Powder ด้วยนะครับ โบมเข้าไป <laughs> damage อยู่ที่จริงปะตอนเนี้ย damage เหมือนไม่ได้อยู่ที่ Powder แล้วตอนเนี้ยเขาเจอเร็วครับที่ไม่ใช่เร็วเหมือนเรา อ่ะแต่เราได้คลิปแล้ว Conqueror Reroll ผมว่า Conqueror เล่นได้แค่แบบเดียวอะหมายถึงว่าเล่นเอา top four อะ มัน standard ได้ด้วยเหรอวะ คือต่อให้ standard ก็ต้องก็ต้องสเวนสามอยู่ดี ไม่รู้ว่ะ ลองลองไปเล่นกันดู แต่ผมว่า Conqueror Reroll เนี่ยค่อนข้างเสถียร Conqueror Reroll มา เร็วๆหน่อย ไอ้เร็ว <laughs> ชื่อคลิปว่า Conqueror Reroll มาเร็วๆหน่อยไอ้เร็วนะครับ ไอ้แค่มาช้ามาก มาอย่างช้า มันต้องมีบวกหนึ่งถ้า standard ก็ไม่รู้ว่ะ ผมว่าแค่เฉยๆอยู่ดีอะลองไปเล่นดู ลองไปเล่นดู แต่ผมว่ารี Reroll เนี่ยเล่นได้จริง สามารถ top four ได้จริง Reroll เนี่ย ขั้นต่ำควรจะควรจะเดเว่นกับเร็วสามดาว ที่เหลือก็ไปเติมแบบที่คนดูแนะนำก็ได้ เติม จี พี เติมวลาด ไม่ต้องเติม Sentinel สองอะไรเงี้ย แล้วแต่หรือไม่คุณก็ไป Sentinel สี่ถึกๆไปเลยก็ได้ มันได้หมดหรือไม่คุณเป็นนัก Reroll ก็คุณก็จัดไปสเวนสาม จี พี สามวาลาดสามทุกอย่างสามอะไรเงี้ยถ้าเป็นนัก Reroll นี่ผมก็สามดาวเยอะเท่าที่จะเยอะได้ละห้าตัวเลยนะเว้ยนี่